สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้ AEY on Tour เรายังอยู่กันที่เซ็นทรัลระยอง วันนี้ถึงวันที่ 13 สิงหาคมนี้นะคะ พี่น้องชาวระยองและจังหวัดใกล้เคียงที่รัก อย่าลืมนะคะ แวะมาชมรถนำเข้าหรูที่เรายกมาเสิร์ฟให้ท่านชมกันถึงที่และย้ำค่ะ มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีสำหรับวันนี้นะคะ เอจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับ New Cayenne Coupe Facelift นะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าเป็นรถที่ออปชั่นแน่นๆ สดๆ และมีให้ท่านเลือกกันจุๆถึง 5 คันนะคะ ทุกท่านด้วยราคาเริ่มต้นที่ 6,990,000 บาทค่ะ เอ๊ะ 6,990,000 บาท มันมีออปชั่นอะไรบ้างเนาะ ก็จากการที่เอกเคยขายรถมาเนาะสำหรับรถ Porsche เนี่ยก็ต้องพูดเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าทั่วไปนะคะ เวลาสั่งจองเนี่ยจะชอบ config นะ จะชอบใส่ออปชั่นให้แน่น จะชอบใส่ออปชั่นให้สุด บางคนชอบออปชั่นนี้ บางคนชอบออปชั่นนี้ และเวลาที่ใส่ออปชั่นลงไปนะคะ ราคามันก็จะยิ่งสูงขึ้น รถบางคันบางรุ่นนะสำหรับ Porsche นะคะ บางคันบางรุ่นยิ่งใส่ออปชั่นมากนะคะ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นไปนู่นเลย 700,000 800,000 บางคันถึง 2 ล้านบาทนะคะ ทุกท่านแต่วันนี้ด้วยราคาเริ่มต้น 6,990,000 บาท ต้องพูดเลยค่ะว่าเป็นออปชั่นนะคะที่แน่นสุดๆแล้ว แล้วก็มี double option เพิ่มขึ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ New Cayenne Facelift ย้ำ รถนำเข้าจากเยอรมนีทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประกอบหรืออะไรต่างๆ ทุกอย่างคือเป็นงานเนี้ยบนะคะ มาจากโรงงานเยอรมนีนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันที เดี๋ยวเราจะพาชมกันนะคะสำหรับ Cayenne คันนี้ว่าออปชันเนี่ยมันมีอะไรนะคะ ก็คือราคานี้ไปพร้อมทั้งออปชั่นแบบนี้เลยค่ะ ในท่าเรือรถเรามีมาถึงกันแล้วนะคะสำหรับสีเคยอนนะคะ เคยอนเบาะแดง ก็มีรถพร้อมรับได้ทันที แล้วก็มีสี Arctic Grey นะคะ ซึ่งจะออกเป็นสีเทาฟ้านะคะ เป็นรุ่น Lightweight นะคะ ซึ่ง Lightweight เนี่ยก็คือเป็นรุ่นเขาเรียกว่าที่สุดของ Porsche นะคะของ Cayenne เพราะตัว Lightweight เนี่ยน้ำหนักมันจะเบานะคะกว่ารุ่นนี้นะคะ อยู่ประมาณ 30 ถึง 60 กิโลกรัม ซึ่งตัว Lightweight ในรุ่น Cayenne ราคาจะแพงกว่า Cayenne ปกติถึง 1 ล้านนะคะ ค่ะ ทุกท่านเอาละค่ะ ทีนี้เราพาชมกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะมาด้วย สปอร์ตชุดแต่งนะคะ sport package นะคะรอบคันซึ่งเฉพาะชุดแต่งเนี่ยเอพูดเลยนะคะเป็นชุดแต่ง sport package รอบคันเนี่ยก็มูลค่า 200,000 กว่าแล้วนะแล้วแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กลายเอาอีกสักคันไหมคะ <laughs> ลูกค้าน่ารักค่ะเอาละค่ะแม็กนะคะก็จะได้เป็นแม็กขอบ 21 นะคะลาย RS Spider นะคะนี่เลยค่ะสวยๆเลยนะคะและข้อสำคัญนะคะสีดำนะมันก็ต้องเป็นเบาะสีแดงนะคะสีเจ็บๆที่ทุกคนชื่นชอบนะคะดำเบาะแดงสียอดนิยมค่ะ อันนี้เราพาให้ชมกันดูนะคะว่าออปชันที่ใส่เพิ่มเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะคันนี้นะคะก็คือตัวนี้จะเป็นตัว Cayenne ตัวใหม่นะเป็น facelift ซึ่ง Cayenne ตัวเก่าเนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่ 462 แรงม้าแต่ถ้าเป็นรุ่น New Cayenne Facelift นะคะแรงม้าจะอยู่ที่ 470 แรงม้านะคะเป็นแรงม้าใหม่และในเรื่องรูปโฉมนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะหน้าตานะคะในเรื่องของไฟหน้าและภายในนะคะก็จะออกแบบมานะคะให้มีความหรูหราประหนึ่ง Taycan เลยนะคะจะมีชุดเครื่องเสียงตรงด้านคนขับเพิ่มขึ้นด้วยและคันนี้ได้ออปชั่นพิเศษนะคะที่เราใส่เพิ่มมานั่นก็คือตัว Exhaust Mode นะคะตัว Exhaust Mode คืออะไร อ่ะ มาดู Exhaust Mode นะคะจะเป็นตัวปรับเสียงท่อ อ่ะ นะคะคือตรงเครื่องเสียงด้านนี้นะคะจะเห็นก็ต่อเมื่อช่างกล้องต้องไปข้างนู้นนะคะแต่ว่ามันมีมาด้วยนะคะซึ่งมันเป็นตัวใหม่นะคะที่แผงหน้าเนี่ยออกแบบมาหรูหรานะคะยกระดับ Taycan มาใส่ในนี้ทั้งคันเลยนะคะทุกท่านนะคะเอาละค่ะก็คือจะมีเป็น Exhaust Mode Exhaust Mode ก็คือเป็นตัวช่วย ปรับเสียงท่อนะคะพร้อมด้วย ไฟนะคะส่องพื้น Porsche Scuff Plate นะคะ มีไฟนะคะเป็น scuff plate พิมพ์ว่า Cayenne นะคะเครื่องเสียง Bose นะคะบอ14 way ค่ะ ค่ะแล้วก็มีโลโก้นะคะฝังหัวหมอนนะคะ4ตัวพร้อมกับโลโก้ฝังหัว โลโก้ตรงที่เท้าแขนนะคะโลโก้ Porsche นะคะ ค่ะ สำหรับคันนี้นะเดี๋ยวให้ชมคันนี้แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยว่าคันท่าเรือมีพิเศษอะไรอีกนะคะคันที่ท่าเรือก็มีพิเศษนะคะซึ่ง ตัวออปชั่นบางตัวเนี่ยก็คือจะเป็น step การเพิ่มนะคะว่าตัวนี้เพิ่มเท่าไหร่ Cayenne เพิ่มเท่าไหร่แม็ก22 เพิ่มเท่าไหร่นะคะไรเวสเพิ่มเท่าไหร่เอาเป็นว่าสุดคุ้มนะคะด้วยราคาเริ่มต้น 6,990,000 บาทสำหรับ New Cayenne Facelift และเป็นตัวออปชั่นท็อปด้วยนะคะดับเครื่องให้หน่อยค่ะไฟท้ายจะเป็นสีเทานะคะพอดีว่าเมื่อกี้ลืมดับเครื่องนะคะ ค่ะ แล้วก็ปลายท่อคู่นะคะ สีเทาค่ะ ก็คือสามารถปรับเสียงท่อได้นี่นะคะ นี่ สวยไหม ปื๊ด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 โอ้โห หรูหรา และมีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะสำหรับที่ท่าเรือนะคะ Cayenne นะคะ ก็จะมีเครื่องเสียง Burmester ก็มีนะคะ คือคุณอยากได้แบบไหนคุณทักมาถามได้เลยนะคะ พูดเลยนะคะว่าราคาพิเศษจริงๆ อยากขับ Cayenne ให้สุดนะคะ ก็ต้องมาสะดุดที่รถจาก AEY Auto Import นะคะ เพราะอะไร เพราะ 1 รถนำเข้าจากเยอรมนีทั้งคัน 2 โอ้โห ว้าว ออปชั่นมันคือเทพมาก ๆ เลยนะคะ คือคุณอยากได้แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นอยากได้เป็น Lightweight นะคะ เราก็มี อยากได้เครื่องเสียง Burmester เราก็มี หรืออยากได้ที่มีทีวีหลัง เราก็มี หรืออยากได้เป็นแม็กขอบ 22 โอ้ยมีหมดเลยจ้านะคะสำหรับพี่น้องชาวระยองและก็ลูกค้าทุกท่านนะ วันนี้เดี๋ยวเอบอกก่อนนะคะว่าเริ่มวันนี้ ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ ใครที่มาจองรถกับเอนะคะ ทุก 1 คันนะคะ จะปันกำไรนะคะ คันละ 5,000 บาท ไปร่วมสมทบทุนการศึกษานะคะ ให้กับเด็กยากไร้นะคะ ที่โรงเรียนวัดป่าประดู่นะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เอเคยเรียนแต่เด็กๆ และเอได้ทุนการศึกษาจากที่นี่ พอดีว่าทางอาจารย์ได้โทรมาเหมือนกันนะคะ ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ แล้วก็มีนักเรียนหลายคนนะคะ ที่อยากได้ในเรื่องของทุนการศึกษานะคะ ก็ ซื้อรถกับเราช่วงนี้นะคะ ก็พูดเลยค่ะว่าร่วมกันทำบุญนะคะ1คันจอง1คันนะคะ ก็เป็นเงิน 5,000 บาทที่จะไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดป่าประดู่จังหวัดระยองนะคะ ซึ่งระยองก็คือบ้านเกิดของเอ โรงเรียนวัดป่าประดู่ก็คือโรงเรียนของเอที่เอเคยได้เรียนเมื่อตอนเด็กๆนะคะ ได้เรียนฟรีเพราะเอได้ทุนการศึกษาจากที่นี่ วันนี้เอมีนะคะ เราก็ยังไม่ลืมที่จะกลับไปตอบแทนสังคมนะคะ ก็คือช่วยเหลือกันไปนะคะ ปลูกฝังให้คนรุ่นหลังนะคะ รู้จักในการให้รู้จักในการช่วยเหลือตอบแทนกันไปนะคะ ให้ยาวนานกันไปชั่วลูกชั่วหลานนะคะ สังคมไทยมันจะได้น่าอยู่นะคะ ทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวท่านใดสนใจนะ ทักทายมาได้เดี๋ยวก่อนจบนะคะ จะพาชมด้วยนะคะว่ารถของเรามีรถรุ่นอะไรบ้างและบอกเลยนะคะ รถตู้นำเข้านะคะ ที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในประเทศไทย แคมเปญดีมาก นี่แคมเปญแบบว่าบอกเลยนะคะว่าเรามาจัดงานที่ระยองครั้งนี้ เป็นแคมเปญที่ดีที่สุดเที่ยวที่เราเคยจัดมาเลยดีกว่านะคะ ทุกท่านนะคะเอาละค่ะสนใจโทรมาค่ะ 02 02-587-4666 086-668-1999 add Line @AEYauto นะคะสำหรับคันนี้อ๋อลูกค้าเยอะอยู่ ค่ะ อ่ะหลบมาทางนี้หน่อย สำหรับคันนี้นะคะเอาผาดนะเอาผาด Z40 นะคะแคมเปญดีๆนะคะดาวเริ่มต้นที่ 690,000 บาทนะคะและผ่อนนะคะ ท่านผ่อนอยู่เพียงเดือนละ 54,881 บาทนะคะทุกท่านและแถมประกันภัยฟรี 1 ปีมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะเอาละค่ะแล้วก็จะมีเป็น Vellfire นะคะที่มาโชว์กันนะคะจะมีเป็น Vellfire Turbo รุ่น Limited ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เอาคันไหนดีลูกเอาคันไหนดีเอาคันนี้ใช่ไหมไม่หล่อจังเลย <laughs> ค่ะเอาละค่ะนี่นะคะก็จะเป็น Vellfire Turbo รุ่น Limited วันนี้มีจับจองแล้วนะ1คันตอนแรกเอกเคยบอกว่าเหลือทั้งหมด12คันตอนนี้ถ้าสำหรับรุ่น Limited เหลืออีกเพียงแค่11คันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยเพราะรุ่น Limited เขาทำมาแค่ไม่กี่คันนะคะสำหรับตัวออปชั่นพิเศษใครจองก่อนได้ก่อนนะคะถึงเวลาที่หมดแล้วจะมาร้องขอไม่มีแล้วนะคะเพราะเอ๋ไม่ได้ผลิตเองนะคะโรงงานเขาไม่มีแล้วนะคะทุกท่านใครสนใจก็รีบทักมาสำหรับตัว Limited ตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ 990,000 บาทนะคะและผ่อนอยู่ที่เดือนละ 72,000 กว่าบาทนะคะแถมประกันภัยฟรี1 ปีค่ะสนใจทักมาเอาละค่ะเรามาดูรถพลังงานไฟฟ้า 100% กันนะคะดาว0 บาทนะคะ นี่เลยนี่เลยสำหรับคันนี้นะคะจัดรายการเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับ Mustang Mach-E รถพลังงานไฟฟ้า 100% นะคะราคาพิเศษนะคะ 2,990,000 บาทเป็นตัว SUV รุ่น Top Extended Range นะคะแล้วก็เป็นรุ่น First Edition ด้วยนะคะจัดรายการเพียงคันเดียวเท่านั้นรถไฟฟ้าคันนี้นะคะถือว่าเป็นรถไฟฟ้าของ Mustang นะคะรุ่นแรกนะคะและ เป็น SUV รุ่นแรกของ Mustang ด้วยซึ่งเอเองเอก็ใช้อยู่แล้ว1คันนะซึ่งเอใช้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วรถไม่มีปัญหาจุกจิกเลยนะคะและก็ดาวเพียงแค่0 บาท ผ่อนเดือนละ 49,003 บาทค่ะทุกท่านเป็นไงบอกแล้วว่าแคมเปญดีๆสนใจทักมานะคะเดี๋ยวเรายังอยู่กันเนาะพรุ่งนี้วันจันทร์ใช่ไหม พรุ่งนี้วันที่ 12 อยู่วันที่ 12กับ13โอ้เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่นับวันนี้นะ เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ ที่พี่น้องชาวระยองและจังหวัดใกล้เคียงที่รักจะได้มาชมรถนำเข้าหรูกันถึงที่เซ็นทรัลระยอง อย่าลืมแวะมาหากันนะคะ วันนี้เราลากันเท่านี้ก่อน โอ้ยสุดหล่อนี่เลยนะ แน่นๆ ออปชั่นท่วมๆ ราคาพิเศษนะคะ อยากขับให้สุดมาสะดุดรถ AEY Auto Import ค่ะ วันนี้ลากันเท่านี้ก่อนค่ะ บาย สวัสดีค่ะ